เรื่องต่อไปนี้จะบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ไม่เชิงนะเพราะว่าหลายคนเชื่อแล้วนะคะว่าเอ๊ะมีจริงหรือเปล่า
ครับ อะไร
ผีช่อ ผีช่อ
ผีช่อ
ผีช่อไม่ใช่ผีช่อ
พี่ชอ พี่ชอ
<laughs> โอ้ ไปรู้จักกับพี่ย้วนพี่ย้วนหรือว่าคุณณัชชาทองเอียบนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวเราไปเจอแกโดยบังเอิญนะคะ เนี่ยค่ะเป็นผมที่แกถักเปียมากว่า 16 ปี
เอาผมก็นึกว่าเกี่ยวกับผีจริงๆ
เป็นผมที่เรียกว่าผีช่อค่ะพี่กำภูเพราะว่า
โอ้
ไม่เคยตัดมา16ปีแล้ว
อุ้ยลำบากไหมอะพี่
โอ้ยเรื่องลำบากกันเหรอมันลำบากอยู่แล้วแหละแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมแกถึงทนได้รับได้นะคะ
นั่นน่ะสิ
ความยาวของมันเนี่ยตั้งแต่หัวถึงปลายเมตร32เซนติเมตร
แล้วหนักไหมอะพี่เอ้ย
1 กิโลเกือบ1 กิโลนะคะเป็นผมที่ติดกันเป็นแผ่นคล้ายๆกับเอากาวมาทากันไว้เลยค่ะ
โอ้ นั่นหนักอยู่นะ เออนั่นน่ะสิ
มันไม่สามารถแกะออกเป็นเส้นได้นะคะ
เออ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าผมผีช่อ
เออ
ซึ่งเป็นไปเองตามธรรมชาติไม่ได้ไปถักเปียไม่ได้ไปม้วนเขาเลยนะคะพี่ยวนเล่าให้ฟังค่ะ
แล้วทำไมไม่ตัดล่ะ
แกเคยตัดแล้วแต่มันมีเหตุ
เออเหรอ เอา
คืออย่างนี้เช้าวันหนึ่งเดิมทีแกไม่เป็นอย่างนี้นะผมก็ปกติเหมือนพวกเรา
อืม เออ
แต่อยู่ๆเช้าวันหนึ่งเมื่อ16ปีที่แล้วนะ
อ่า
คือปีนี้แกอายุ53แล้ว
อืม
ย้อนไปเมื่อ16ปีที่แล้วแกตื่นขึ้นมาแกบอกว่าผมมันติดกันเป็นช่อเล็กๆๆๆๆหวียังไงก็หวีไม่ออก
มันติดกันเอง
มันติดกันเองคือตื่นเช้ามาติดเลย
เออ
ติดจนเอ้ามันก็เริ่มติดกันยิ่งยาวยิ่งพันกันขึ้นเรื่อยๆจนเต็มหัว
เออ
จนต้องให้คนทรงเจ้าหรือว่าหมอเรียกครูหมอเนาะมาตัดให้
อ่า
ปรากฏว่าครูหมอคนนั้นน่ะ ตัดผมเสร็จกลับไปป่วยหนัก
หมอป่วย
มากหมอป่วยแต่แกไม่เป็นอะไรนะคะ
เอา
ป่วยหนักมากรักษาอยู่หลายวันเลยกว่าจะหายนะคะหลังจากนั้นแกก็เลยถ้างั้นโกนเลยไหม
เออ เออเออ
โกนเลยไหมไม่ต้องตัดละ
เออ
แกก็โกน
โกนด้วยเคยโกนด้วย
เพื่อให้ผมขึ้นมาใหม่ให้มันเป็นเส้นเรียงใครเรียงมัน
เออมันจะได้ไม่พันกัน
ปรากฏว่าขึ้นมาเหมือนเดิมอีกค่ะ
พันกันอีกเหมือนเดิม
พันกันเหมือนเดิม
โอ้แปลก
แล้วคือหยิกพันติดกันแบบนี้ค่ะ
เออ
จนกระทั่งคืนนึงแกฝันไปค่ะว่ามีคนแก่เป็นผู้ชายนะคะ
อืมอืม
มาหาแกแล้วเอา ปืนเนี่ยมายิงใส่ผมแก
โอ้
ยิงไม่ออก
โอ
คือ้ปืนน่ะยิงแป๊กแป๊กเลยค่ะไม่ออกเลย พี่ย้อนแกตื่นขึ้นมา
เออ
แกก็เลย ลองดู
เฮ้ย
ลองเอาปืนมายิงใส่ผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็คือมันยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมยิง
เออ
มันก็ไม่ออกจริงๆด้วย
เฮ้ย
ตั้งแต่นั้นมาแกไม่กล้าตัดผมผีช่อของแกอีกเลยค่ะ
เฮ้ย
มีคนมาขอนะบอกว่าขอสักเส้นได้ไหมเอาได้ดึงไปเอาไปติดตัวเพราะบางคนเขาเชื่อว่ามันเป็นของดี
อื
ของผิดธรรมชาติเนี่ยจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยแต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะ
ม เหรอ
คนที่จะได้ไปคือผมจะต้องหลุดร่วงออกมาเองไม่สามารถดึงออกมาได้นะคะ
อืม
ส่วนตัวแกเนี่ยแกไม่เคยมีโชคลาภอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นต้องหาหมอนะ ถามว่ารู้สึกทรมานไหมก็มีค่ะเพราะว่าคนเนี่ยก็จะมองว่าแกเนี่ยผิดปกติ แล้วเวลาสระล่ะก็สระอาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้ง แล้วกว่า
ไปร้านสระเลยไหมไปร้านสระใดด้วยไหม
ก็สระเองสระเองได้ค่ะ
แล้วร้านสระใดเขาทำให้ไหม
ต้องสระทั้งหัว
เหรอ
มันไม่ต้องไดอะค่ะ
ต้องใดไหม
แกบอกว่าสักทิ้งไว้สักชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็แห้งเองแห้งสนิทก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็แห้งละต้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เนี่ยคือผมผีช่อพี่กำภู
แต่แกไม่ไปร้านตัดผมแล้วอะไรนะ
ไม่ได้สิเขาไม่มีใครกล้าตัดให้แกแล้ว
เออช่างก็ไม่ยอมตัดให้นะเออแปลกจริง
ลองฟังกันดูนะคะ
กัน
แต่ว่ามีอันนี้กันอยู่ตลอด
อันนี้มันเลยแต่แม่ว่าเป็นเรื่องไม่เลยบ้าน
ตึงเราเคยจับกันไม่บายนักมั้งไหม
ไม่
ไม่เลย
ไม่ถึงไม่ได้
ตึงจะกลับเป็นโควิดกูตัวไหนเป็นโควิดไหม
อุ้ยโควิดถึงกับเป็นแต่ ก็เป็นปุ๊บเดี๋ยวก็แม่
กาย
ไอ้
อ๋อ
พี่ย้วนเนี่ยแกมางานศพที่วัดวารีวงศ์ตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะก็เลยเจอกับผู้สื่อข่าวของเราโดยบังเอิญเลยค่ะก็เลยได้สัมภาษณ์พูดคุยมานะคะ
อืม อืม ครับ เออ
ก็แปลกมากเลยแล้วสีดูสีเขานะดู
ก็แปลกจริงนะ คือใคร
สีเขาออก
ใครก็ไม่กล้าตัดให้แก เป็นอย่างนั้นไปอีก
สีเขาเป็นสีธรรมชาตินะเพราะว่า
เออ
ปลายมันเหมือนผมก็คือเซลล์ที่มันตายแล้วเนาะมันก็จะแห้งแดง
อืมแปลก
ส่วนที่ขึ้นมาข้างบนก็จะมีความดำอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยบางเส้นก็งอก
เออ
แต่พอยาวออกไปแล้วเอาแดงกรอบ
ครับ เออเอาท่านผู้ชมครับ
ค่ะพาไปเที่ยวหาดชื่อเพราะเพราะค่ะ
อะไรเอ่ย
หาดศรีนวล
หาดศรีนวล
ไปคลายร้อนกันหน่อยนี่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
อยู่ที่ไหนอะครับ โอ
เอาพิษณุโลกมีหาดด้วยเหรอ
้
เอ้าไม่ใช่ทะเลซะหน่อยไปดูกันเลยละกันนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าอบอวลไปด้วยรอยยิ้มของทั้งเด็กๆด้วยนะคะที่เพลิดเพลินกับการเล่นน้ำเป็นน้ำตื้นค่ะน้ำตื้นแล้วก็ใสไหลเอื่อยๆด้วยนะคะผู้ปกครองก็นั่งดูพักผ่อนบนแคร่ใต้ร่มไม้นะคะ
อืม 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 อืม
ดู น้องๆเล่นน้ำได้อย่างสบายเพราะว่ามันไม่อันตรายแต่ว่าก็เป็นฝั่งแม่น้ำนะคะคุณกำภู
อื ม ครับ
ชื่อว่าแม่น้ำน่านค่ะ
อ๋อแม่น้ำน่าน
ถ้าเราเปิดเสียงเนี่ยจะได้ยินเสียงน้ำใสแกลกแกลกแกลกแบบไหลอะน้ำมันไหลอะ ไหล
อืม
นะคะแล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะเล่นน้ำในโซนที่เขากำหนดไว้ได้ด้วยนะคะส่วนจุดที่ลึกเขาก็จะบอกป้ายไว้เลยว่ามันลึกเหมาะสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นเนี่ยหลายครอบครัวก็ไปพักผ่อนกันในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ค่ะไปคลายร้อนนะคะสามารถเช่าแคร่ไม้ไผ่ได้ชั่วโมงแรก100ชั่วโมงถัดไป50เหมาทั้งวัน200นะคะหรือจะนั่งเก้าอี้ตัวเดียวก็ได้นะคะตัวละ20
อืม อืม
บาทห่วงยางก็ให้เช่าหลัก10 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
เรียกว่าทุกอย่างพร้อมอาหารเครื่องดื่มครบครันเลยค่ะมาแต่ตัวและหัวใจนะคะเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เรียกว่าเป็นจุดคลายร้อนนะคะเรียกว่าหาดศรีนวลนะคะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืม
จุดเช็คอินแห่งใหม่ถ้าใครอยากจะไปก็มุ่งหน้าไปเส้นพิษณุโลกพรหมพิรามประมาณ5 กิโลเมตรค่ะเลี้ยวซ้ายก่อนถึงปั๊มน้ำมันไผ่ค่อม เลาะริมแม่น้ำน่านไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะคะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
คือแม่น้ำน่านเนี่ยผ่านหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงจุดหาดศรีนวลเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่หมู่ที่3บ้านไผ่ค่อมตำบลปากโทก นะครับตำบลปากโทกอำเภอเมือง นะฮะ จุดนี้นะครับ บอกว่ามีหาดใช่ไหม หาดนะครับ แม่น้ำโขงก็มีหาดเป็นบางจุดนะ
ตอนนี้นะ
เวลาน้ำลดลงนะครับส่วนใหญ่หาดเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
นะครับ
โอ้หน้าน้ำไม่ได้หรอก
หน้าน้ำน้ำก็จะมาเต็มหมดเลยนะครับน้ำจะเต็มหมดเลย
ล้นตลิ่ง ค่ะ
เนาะนี่ บ้านเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ อ่ะนี่แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะฮะ แม่ก็น่าไปเยือนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาดูบางคนก็บอกว่า ปีนี้ทำนาเนี่ยจะได้ผลผลิตดีไหมเนาะใช่ไหมครับ
ทำไมอะคะกลัวน้ำไม่พอเหรอ
ไม่รู้น้ำท่าจะเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง แต่ว่าช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีบางคนเขา มีการ ปรับนะครับแทนที่จะไปปลูกข้าวนาปังหรือว่าปลูกอะไรไม่ได้นะฮะ เขาก็เอาข้าวโพดไปปลูกเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมันเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับ ลองดูนะฮะท่านผู้ชมครับ ไปดูว่าที่นี่เขาปลูกแล้วได้ผลผลิตยังไงนี่ทุ่งนาเลยนะ อยู่ที่ถนนอำเภอเชียงยืนคำใหญ่นะครับ เชียงยืนคำใหญ่ นะฮะ จังหวัดมหาสารคามนะครับ คุณพุทธนะฮะคุณพุทธ
อุ้ยเขามีข้าวโพดม่วงด้วยเนาะ
แกบอกว่าแกก็เปลี่ยนแปลงที่นา7 ไร่เนี่ยมาปลูกข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว ชมพูสอนแดง
อืม
นะครับ แล้วปลูกสลับกันเป็นแปลงไปนะครับแบ่งเป็นแปลงละประมาณสัก6 แถวเพื่อสะดวกในการเก็บ นะครับ
อืม
แล้วก็ต้มขายสัปดาห์ละ2 วันอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องแบ่งเวลาปลูกนะครับไม่ใช่ปลูกพืชทีเดียวแล้วเก็บไม่ทันนะครับ
ค่ะ อ๋อความหมายคือแกปลูกเองแล้วต้มขายเองอ๋อ
ปลูกต้มขายเพราะฉะนั้นต้องสลับไปเป็นแถวแถวแถวปลูกสลับไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็จะสามารถเนี่ยแกฉลาดนะ
เข้าท่าดี อืม
แล้วก็ได้ข้าวโพดข้าวเหนียวแบบนี้ครับ
อืม แล้วข้าวโพดเนี่ยถ้ามันหักมาใหม่ๆแล้วต้มวันนั้นกินวันนั้นเลยรสชาติมันจะแตกต่างไปจาก
ใช่ พอค้างคืนปั๊บมันจะเปลี่ยนทันที
ค้าง คนละเรื่องเลยโอ้
นะครับ แกก็มาต้มขายมัดละ20 บาท6 มัด100 บาทอะไรเงี้ยขายฝักสดก็ได้6
อ่า
ฝักก็50 บาทเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วสีเขา ของแกก็ออกสีอย่างนี้ด้วย
อืมมันมีมะม่วงเขาเรียกอะไรไม่ใช่มะม่วง
นะครับ แกก็ขายได้วันหนึ่ง
ข้าวโพดม่วง
1,500 วันหนึ่ง
โอ้โห
3,000 ก็มีนะ
โอ้โห
ก็แล้วแต่นะครับ
วันละนะ
แกบอกว่าข้าวโพดพันธุ์ของแกเนี่ยเหนียวนุ่มนะครับคนชอบทาน
โอ้ อืม
นะฮะ
อื อืม
ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวสีชมพู
ค่ะ
แกบอกว่าทำให้แกมีรายได้ที่ดีเลยล่ะ
จ้ะ
ดีกว่าทำนาเลย
อืม
นะครับ นะแต่ว่าแกก็ปลูกหน้าแล้งยังไงชาวนาก็ต้องทำนานั่นแหละ นะครับแต่ว่าทำหน้าฝนแต่พอแล้งปุ๊บแกปรับที่เลย
อืม อืม
ตั้งหน้าตั้งตาปลูกข้าวโพดเอาไว้ต้ม ขายอย่างเดียว
อืม
อันนี้ก็เข้าท่านะครับ
ค่ะ
แล้งหนึ่งก็ได้หลายตังค์
อาจจะได้มากกว่าทำข้าวด้วย
เพื่อหลายคนเอ้ยเดี๋ยวเลยหน้านาเที่ยวนี้นะครับเดือนกุมภาเกี่ยวข้าวเสร็จเอาแบบนี้เลย
อืม เนาะแต่ว่าตอนปลูกใหม่ๆต้องมีน้ำหน่อยใช่ไหมพี่
นะ ก็ต้องมีแหละครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
ก็ต้องมีหน่อย
มันก็ต้องใช้น้ำอะแต่ไม่ได้เยอะเหมือนข้าวแล้วกัน
ใช้น้ำแต่ว่า ข้าวโพดเนี่ยนะครับคุณรัชนี น้ำฝนเนี่ยก็ได้มันตกเป็นบางครั้งบางคราวก็ได้นะ
อืมงาม
คุณสังเกตไหมบนยอดเขาอ่ะเขาปลูกข้าวโพดกันอ่ะ
ทั้งเขาเลยเนาะ
ใครจะไปรดน้ำล่ะคุณว่า
เออก็จริงเออเอะ
ใช่ไหม มันต้องการ
อันนี้ไอเดียดี
น้ำธรรมชาติได้นิดๆหน่อยๆมันก็งอกงามได้แล้ว
ค่ะ ค่ะปลูกเองต้มเองเลยนะคะจะได้มูลค่าที่สูงขึ้น
นะครับ ไปฟังดูนะฮะ
หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เฮ็ดเทื่อละหลายแปลง แต่เป็นแถวแหมเทื่อละห้าหกแถว10แถวแล้วแต่
ครับ
ถ้าเราเฮ็ดเยอะเราก็ขายบ่ทัน เพราะว่าเราบ่ได้ส่งกิโลแหมจ้ะเฮ็ดตามแรงคนมีอายุแล้วแหมจ้ะนั่นล่ะ
เอาชื่อเลาบ่เอ็ด
เขาปลูก เรามาขายจั่งใดบัด
ก็ปลูกในนาเราก็แก่มาขายนี่
ถนนเขาเอิ้นถนนหยังครับ
หนทาง ถนนเส้นเชียงยืนคำใหญ่ จ้ะหลาย
ขายได้แต่ละวันจั่งใดหลายปานใด
ก็หลักพันขึ้นจ้ะเพราะว่าข้าวโพดบ่หลายเพราะว่าอากาศมันหนาวปีนี้มันเลย
อ๋อ
อั่น
อ๋อ
แก่บ่เร็ว
ขายได้
จ้ะอันนี้ก็เพิ่งมาเมื่อวาน
ละพัน อ๋อ
จ้ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับแล้งหน้าจะเอาแบบพี่ นะฮะก็ลองดูก็แล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับหลายท่านก็เอาละจะลงไร่ลงนากันละนะฮะ
ลงนาละ อืม